Ah, d'accord. C'est bien, c'est bien.
เมืองดิงนาลเบง ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส มีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ลักษณะที่ตั้งจะมีภูเขาล้อมรอบ ดอกไม้ประจำเมืองก็คือดอกลาเวนเดอร์กับดอกทิวลิป โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ และมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นคุก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตาราง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครปรารถนาอยากจะเข้ามาอยู่ ลักษณะที่ตั้งของคุก จะสร้างบนที่สูง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกำแพงปูน ด้านบนกำแพงก็จะเป็นลวดหนามล้อมรอบทั้งหมด
ข้างก็เป็นหินนะคะ นี่จะยาวไปทางนู้นเลย นี่คือคุกฝรั่งเศสที่เมืองยายไหมอยู่จ้ะ เห็นไหมสูงมากเลย
ผู้คนในเมืองจะอยู่กันแบบเรียบง่าย ส่วนมากจะเป็นคนสูงวัย ด้านหน้าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ทั้งสองด้าน ซึ่งมีความเก่าแก่หลายร้อยปี ดูได้จากสีของหน้าต่างและประตูเข้าออก จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเศสโดยแท้จริง ร้านผักผลไม้มีกระหล่อมกระแหลม ดูไม่ค่อยหลากหลาย แต่ราคาค่อนข้างแพง ระหว่างที่เดินถ่ายวิดีโออยู่นั้น ก็มีความวังเวงไม่ใช่น้อย บรรยากาศหนาวเหน็บ เงียบสงัด ไร้ผู้คนเดินผ่านไปมา นึกไปนึกมา เหมือนกับฉากหนังฝรั่ง ตอนที่มีผีซอมบี้ออกอาละวาดก็ไม่ปาน อีฉันก็มุ่งหน้าถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกในใจว่า โอ้ มันช่างเงียบสงัดได้ใจจริงๆ พอไม่เห็นผู้คนเดินผ่านไปมา ก็เริ่มจะนึกได้ว่า นี่เขาประกาศล็อกดาวน์ห้ามคนออกจากบ้าน แต่ทำไมอีฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ พอนึกได้เช่นนั้น อีฉันก็ได้วิ่งแจ้นกลับบ้านโดยทันที
สวัสดีจ้า ก่อนอื่นเดี๋ยว ยายไหมตัดผมเองจ้า ตัดเมื่อวานนี้ ตัดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ๋าสองนาทีเสร็จจ้า ทำยังไงเหรอคะ แบ่งครึ่ง ผมสองข้างมา ข้างหน้าอย่างนี้หวีหวีหวี จบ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 แล้วข้างหน้าก็ชุบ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 เสร็จแล้วจ้าสองนาที สวยเก๋ เห็นไหมคะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วย สูตรรวบรัดตัดตอนจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องไปหาตัดผมตามร้าน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ถึงไม่มีโควิดยายไหมก็ไม่ไปตัดจ้า ตัดเองจ้า ง่ายดี เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเวลาจะไปตัดผมเนี่ย ต้องโทรไปก่อน เขาจะนัดมาพรุ่งนี้อีกสองวันสามวันนะจ้า พอไปแล้วก็ไม่ได้ตัดทันที ก็ต้องนั่งรอก่อนเป็นชั่วโมงนะจ้าพี่น้องจ๋ายายไหมคิดว่าเวลาที่เรานั่งรอเนี่ย เราสามารถมาทำปอเปี๊ยะได้หลายก้อนหลายชิ้นแล้วนะจ๊ะ ก็เลยไม่ไปจ้ะ มาอยู่สิบสี่ปีเคยไปครั้งเดียวจ้ะ ตัดผมแล้วก็สระผมประมาณพันบาท ตัดเองเห็นไหม อืม ไม่ต้องเอาสวยมากหรอกจ้ะ เพราะว่ายายไหมอยู่ในครัว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ในครัวจ้ะ ออกไปข้างนอกแค่แป๊บๆจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นไหม ใครอยากทำตามได้นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ มาแล้วจ้า ล้างแล้วจ้า ล้างไว้ตรงนี้ ใส่ถุงมือ ยายไหมจะทำก๋วยจั๊บจ้าเย็นนี้ ก๋วยจั๊บเส้นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นของ เป็นของจีนนะ ตัวหนังสือเหมือนของจีนหรือของญี่ปุ่น พอเรานวดหมูมันเหนียวตุ้ยๆแล้วใช่ไหมคะ อย่างนี้ เราก็นำพลาสติกใสมาปิด แล้วก็คั้นเลยจ้ะ โอ้เย็นหนาวมือ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็ตี นี่ นี่เลยจ้ะ แล้วก็ตี นี่จ้ะ ใส่ถุงเพื่ออะไรคะ เพื่อเก็บไว้กินนานๆค่ะ ใส่ถุงอ๊อปป๊อเอปแปะไว้อย่างนี้ แล้วก็เข้าช่องฟิตได้จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ต้มมาม่า หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็ได้จ้ะ ใส่ปาด เอ้ยตัดจึ๊กลงไป แล้วก็บีบ บีบอย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูจ้ะ นี่คือน้ำซุปกระดูกหมูที่ยายไหมได้ต้มแล้วจ้ะนี่จ้ะ พอหมูของเราเริ่มสุกเริ่มลอยขึ้น เราก็ตักออกใส่ถ้วยไว้จ้ะ ในถ้วยก็ต้องมีน้ำซุปด้วยนะคะ กันเนื้อหมูของเราแห้ง มันจะได้เด้งดึงน่ารับประทานตลอดเวลา
เออฮ้อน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 
สวัสดีค่ะ Papa.
Oui.
Le maître, il, il a toujours sa préférée.
อ่าของแม่มีพริกด้วย อร่อยมากเลยนะ
เอาพริก เอาพริก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรากินอะไรวันนี้
ซุปเผ็ด
ไอเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บของยายไหมแดง
น้ำบะหมี่
แดงพริก อะไรลูก
เอา
ส้มเหรอก็นี่ไงส้มอร่อยไหมใส่น้ำปลาปะปะ
อร่อย
Vous en voulez du quand même?
น้ำเม็ก
เออเออโอเค
Personne? Je vais le ranger après.
เอออาตังอ่ะมาโปรเซโคเต
กินได้ยัง
ได้ค่ะได้กินเลยทุ่มกว่าจะสองทุ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวเย็นจ้ะ
Et ça, c'est le porc, c'est ça?
วีดูปอกเทบงกุด
Ah, je sais que c'est bon.
เขาเรียกว่าหมูเด้งป๊าป๊าหมูเด้ง
Oui. Le porc moderne.
หมูเด้ง
Moderne. C'est vrai, tu mets du sucre dans le mien?
Oui.
นี่โน่นโน่ป้าละ เจียง
Ah, bon.
Ah. Tu m'as dit faut mettre du sucre.
ป๊าป๊าชอบมาก
Mm. C'est อร่อยมากๆครับ Mm.
มันลุยปุ๊ดอืมปานขึ้นสวรรค์สันฟ้า
J'aimerais pas que tu mettes du sucre dedans, tu vois, je sais pas comment mettre du sucre dans ce mien. D'accord.
ดูซุปดูวิเนกร
Hmm. Ouais, vinaigre d'accord, mais le sucre.
โอ้เป้งเราต้องเอาแบบนี้ฮอทดอกนะคะ
ขนมปัง
แล้วก็เราต้องมาเปิดแค่แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเราต้องใส่แล้วกัน
ทำให้ท่านผู้ชมดูนะลูก
ค่ะ
เอาจานมาใส่ดีๆนะลูก
ต้องใส่มุสตาร์ดแล้ว ketchup เนี่ยเราชอบนะคะหนูชอบกินกับมุสตาร์ดแล้วก็จะกินกับมุสตาร์ดนะ
Tiens,
ขอบคุณค่ะเอาแบบนี้แล้วล่ะ
j'ai demandé.
แล้วก็เราต้องเอาฮอทดอกอันนึงนะคะแล้วก็เราต้องปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดให้มันมีในทุกอันแล้วก็เราต้องมาใส่โซซิส
ไส้กรอก
ไส้กรอกให้มันแบบนี้ดูค่ะ
ไม่หลายกินเยอะ โซซิสไหนร้อนไหม
อืม
ทุกคนกินก๋วยจั๊บกินแล้วไม่อยู่ท้องไอ้บุญเถิงก็ไปเอาอาหาร
Hein?
อาหารในฝรั่งเศสสปาเกต ตี้มากินที่หลายก็ได้ไส้กรอก
Elle a dit,
C'est pas.
ส่วนยายไหมก็จะไปเอาข้าวราดน้ำพริกมากินจ้ะมันไม่อยู่
elle a dit que tout, à tout le monde, ça n'est pas.
ท้อง อาหารมันของยายไหม อันนี้ส้มผักจ้ะ มองเห็นไหม หนึ่งสองสาม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาเปลี่ยนหลังคาให้ไอ้บุญเถิงจ้ะผมยาว อยู่กับ อยู่กับไอ้บุญเถิงมาสิบสี่ปีแกไม่เคยเข้าร้านตัดผมเลยจ้ะมีแต่ยายไหมตัดให้จ้ะพี่น้องจ้ะ ฮะป๊าป๊า
Ouais, dire que j'ai peur.
ฮะ เขาบอกว่าเขากลัวเขากลัวเปิด
J'ai peur. Hein? Parce que, ouais, j'ai que deux oreilles. Hein.
ทูเชกาเดเตโซเล
Ouais, ouais, ouais.
คุณจะให้ฉันเก็บหัวไว้ไหมเขาบอกเก็บเก็บเก็บ กลัวมากๆ
Pour là, Marc, Marc, beaucoup, ouais. Bon. Alors. Aïe, aïe, aïe.
ฉันแค่หวีขนคิ้วให้คุณเฉยๆอย่าเพิ่งกลัว
Ouais, ouais. Il me reste encore. <laughs> J'en ai encore des cheveux.
ได้กันสบายกันไหมนะ
Ouais, ça.
พอดีไหม
Si je dis pas sur Mac, je mange pas ce soir.
<laughs> Attention.
<laughs>
Attention.